สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทน การเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับพระปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่วงการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร.กลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ สภาผู้แทนราษฎรครับมีการนัดประชุมวันที่ 3 และวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 เริ่มประชุมแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ส่วนประเด็นทางการเมืองครับวันนี้ท่านดร.ทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวในเรื่องประเด็นทางการเมืองติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
ใช้งานแบบ ค่าจ้างขั้นต่ำทั้งที่เขาควรจะได้รับค่าจ้างที่ดีกว่านี้ แล้วก็มีโอกาสในชีวิตที่มากกว่านี้ซอฟต์พาวเวอร์ก็คือ เราจะพยายามจะเอาคนเหล่านี้ ให้เขาเก่งๆแล้วก็มีโอกาสมากๆ
ตรงนี้มันแตกต่างจากโอท็อปที่ท่านนายกทักษิณเคยทำไว้เมื่อปี 2514 ยังไงคะ
โอท็อปมันแคบกว่า โอท็อปนี่เป็นเรื่องของการทำงานด้านฝีมือด้านหัตถกรรมด้านอาหารแต่วันนี้มันมากกว่านั้นเช่นดนตรีกีฬาแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์ทางด้านเกมด้านอะไรมันมีหลายอย่าง
ตรงนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันต่อยอดมาจากโอท็อปแล้วรู้สึกเหมือนว่าที่มันหายไปตั้งหลายสิบปีอะค่ะ
ต้ องฟื้นได้ฮะฟื้นไม่ยาก
ไม่ยาก
โอท็อปฟื้นไม่ยากนะครับ
ท่านนายกทักษิณขอเรื่องการเมืองนิดนึงเรื่องเลือกตั้งสวกับที่ช็อกคนทั้งประเทศที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ไม่ได้เป็นสวค่ะ
ไอ้ตรงนั้นไม่ใช่สำคัญสำคัญคือว่ามันสอนให้รู้ว่าการที่ปฏิวัติทุกครั้ง เกิดจากความไม่ไว้ใจประชาชน คือประชาชนเลือกรัฐบาลมาไม่ไว้ใจก็มีการปฏิวัติ พอมีปฏิวัติปุ๊บก็ออกกติกาที่ส่วนกลางพยายามจะควบคุม ให้ประชาชนทำนู่นทำนี่ตามต้องการและผลสุดท้ายก็คือว่า วันนี้เนี่ยต้องกลับไปที่ว่าต้องไว้ใจประชาชน ต้องเชื่อใจประชาชนว่าเขาจะเลือกรัฐบาลเขาจะเลือกกติกาเลือกคนมากำหนดกติกาเขาได้วันนี้กติกาที่เกิดขึ้นเนี่ย ทุกอย่างเป็นตามกติกาที่ เกิดขึ้นหลังจากคณะปฏิวัติทำ
แต่มันก็ว่าพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยสายของพรรคภูมิใจไทยหรือว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาได้สสเขาได้สวมาเยอะอะค่ะ
ก็นี่ไงฮะมันเป็นเรื่องของกติกาที่ถูกเซต โดยหลังจากการปฏิวัติ แล้วไปคิดว่ากติกาที่ตัวเองคิดเนี่ยดีที่สุดเก่งที่สุดแต่ผลสุดท้ายก็คือ การไม่ไว้ใจประชาชนไม่เป็นสิ่งที่ดีเลยเพราะนั้นต้องกลับไปไว้ใจประชาชน
หมายถึงกลับไปใช้วิธีการเลือกตั้ง
วิธีการที่ประชาชนเป็นคนตัดสินใจชีวิตของเขาเอง ตัดสินใจเลือกคนที่จะมาทำงานให้เขาเอง จะดีที่สุด นะครับถ้ามาส่วนกลางมากำหนดว่ากติกาเป็นแบบนี้ ผลสุดท้ายมันก็ต้องมีคน ไปทำหน้าที่ เลือกแทนประชาชน ซึ่งการเลือกแทนประชาชนเนี่ยเมื่อครับสวชุดปัจจุบันก็มีคนเลือกแทนประชาชนสวชุดนี้ก็มีการเลือกแทนประชาชนเหมือนกัน คล้ายๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้กลับไปที่ เบสิกพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันต้องไว้ใจประชาชน อย่าไปดูถูกประชาชน เขาคิดของเขาเองได้ เขา คือเขาเรียกว่าการที่ คนทั้งประเทศ การ collective เขาเรียกว่า collective decision เนี่ยคือการ อะไรภาษาแปลภาษาได้ว่าคือการตัดสินใจในรวมโดยประชากรมากมันจะถูกต้องที่สุด
ตรงนี้มองปรากฏการณ์ไหมคะว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นสวเนี่ยมันจะส่งผลการเมืองยังไงต่อไปอะค่ะ
ไม่มีอะไรครับ การเมืองก็คือการเมืองการเมืองก็เป็นสิ่งที่ต้องประคับประคองไปเพื่อให้ทำงานให้ประชาชนได้เท่านี้
มันมี
ไม่มีอะไร
มันจะมีผลอะไรกับรัฐบาลไหมคะ
การวิเคราะห์กันเลย
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับคุยกันรู้เรื่องคุยทุกคนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาคุยกันรู้เรื่อง ผมเชื่อว่าท่านนายกก็คุยกับพรรคร่วมได้ทุกคน
ตรงนี้ได้พูดคุยกับคุณสมชายไหมคะ
คุณทักษิณคะมีการวิเคราะห์ว่าคลายมนต์ขลังของคุณทักษิณไปแล้วอะค่ะ
มนต์ขลังผมไม่มีเลย ผม
ไม่หลายคนก็มอง
วันนี้อายุ75นี่นะ75นี่ก็คนแก่คนหนึ่งไม่มีมนต์ขลังอะไร
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับ
ไม่หลาย